แค่นี้มันบ่มีบ่ นี่น้ำจิ้ม เอาติละจักขวดหนึ่ง กันไว้
โอ้ย
งามอยู่บ่ ผักกาดบ่เอาบ่ หรือสิเอานี่ หรือสิเอานี่บ่
ป้าหลายอยู่ รถหั่น
5,000
ผักขม กินกับหมูกระทะ <laughs> มันสิคืออยู่บ่ เอามัดงามๆ แหน่ เอามัดงามๆ แหน่ก็บ่
10 เอ้า ลาวสามหน่วยห้า ตัวนั้นตัวละสองหน่วย อันนี้นำ 10,000 ก็ได้เด้อ คือกัน
นี่แม่นเท่าใด
เอาถุงยางมาใส่ขายให้ 5 20 25 30 35
35 35,000 ประมาณ 50 บาทเนาะ เอามาตีถือให้ อยู่ไสผักบุ้ง มีแต่บักแตง โอ้ กูเห็นอยู่พุ้นเนี่ย กูเห็นอยู่พุ้น
ผักบุ้งอันนั้นน่ะนะ
เออ อยู่พุ้น นั่นๆ ไปทางนั้น ทางหมู เออ เดี๋ยวสิถ่ายคลิปไปลงเฟซ นี่แหละ กูเห็นอยู่แถวนี้แหละเมื่อกี้ นั่น ข้างหลัง ข้างหลัง บ่ นั่นดิ มันว่างอยู่ทางข้างกันนะ ย่างไปเบิ่งมันติ สบายดีท่านผู้ชม มื้อนี้มาตลาด บ่เอาละ เอาหมากพริกจัก 20,000 20 โลด มันบ่ได้มาดู เงินเป็นโขนอยู่
โขน
ເອົາໄປເຮັດເຂົ້າປຸ້ນນຳມື້ນີ້ເດີ. ມີຮອດງົວ.
ຜັກບົ້ງມາເທົ່າໃດ?
ຜັກບົ້ງໂລ 12.
ບໍ່ເອົາກໍໄດ້ມັ້ງ ເກັບຢູ່ເຮືອນນັ້ນນະ.
ໂອ້
ໄປຫຍັງຫຼາຍແທ້? ໄປຜັດບໍ່? ເອີ ສ່ຳນັ້ນລະ ໄປຫຼາຍກັນເອົາ.
ໄປກິນເບິ່ງ.
ເອີ ກະທຽມໜ້ອຍ. ຂາຍຈັ່ງໃດບັກເຂືອເທດ?
ໂລ 35.
ໂລ 35 ເອົາ 10 ພັນ. ໂລໜຶ່ງ 35 35 ປະມານ 50 ບາດເດ້ເນາະ.
ອຸ້ຍ ຕິດເອົາ ບັກເດັ່ນໂຕນີ້ຂາຍ 10 ຈັ່ງຊິບໍ່ໄດ້. ໂລໜຶ່ງ 35 3 ຂີດ ເອົາອອກ 4 ຂີດ.
ເອີ ເອົາໂລດ ຍອດໃຫຍ່ໆນີ້. ເອີ ຜັກກະແຍງ ຜັກກະແຍງໄປໃສ່ໝົກໜໍ່ໄມ້ນະ ຢ່າລືມເດີ. ມາໄປ ຜັກກະແຍງ.
ຖ້າມັນຫາບໍ່
ຮະ? ຈັ່ງວ່າເດ້. ແມ່ນ ຊື້ທາງໃນເພິ່ນກໍໄດ້ມັ້ງ ເອົາຕົວ.
ເອີ ພໍ່ໃຫຍ່ເອົາແລ້ວ ແລ້ວກໍແລ້ວ.
ໂລ 20 ເອົາຫົວ ພໍຢູ່ດອກ. ບໍ່ມີໃຜກິນຜັກຫຼາຍດອກວະ.
หมากแตงคือหน่วยใหญ่แท้วะ
แตงเฮา เอาที่บักแตงบ่
บ่ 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 กินส่ำนั้นล่ะ
ขายปอดขายหมากมันเหรอ
มาพ้อคนดังเด้อ คนดังหลุดเสาเลยเนี่ย
จ้า
บ่